ครับวันนี้จะมาแนะนำการปิดการอนุญาตของแอปเพื่อป้องกันข้อมูลเราสูญหายนะครับ เวลาเราติดตั้งแอปเนี่ยแอปมันจะให้เรา อนุญาตแล้วก็กดถัดไปเรื่อยๆใช่ไหมโดยหลายท่านไม่รู้ว่าแอปบางตัวเนี่ยมันจะทำการ ดูดข้อมูลของเราไปโดยไม่จำเป็นนะครับ วิธีการแก้ปัญหาตัวนี้ทำยังไงนะครับเพื่อป้องกันข้อมูลเราสูญหาย อันแรกยกตัวอย่างนะครับผมจะลอง อ ดูเข้าที่แอปท่องอินเทอร์เน็ตเนาะเช่นแอป Google Chrome นะครับหรือพวก แอปอินเทอร์เน็ตต่างๆอ่ะที่เราเข้าใช้งานเช่นค้นหาใช่ไหมเช่นแอปนี้นะครับเนี่ย วิธีการนะครับในการที่เราจะไปดูว่าตอนนี้แอปเรามันอนุญาตอะไรบ้างให้เรากดแช่ที่แอปนะครับแบบนี้ อ่าพอกดแช่เสร็จเรียบร้อยให้ท่านดูคำว่ามันจะมีคำว่าข้อมูลแอปเห็นไหมครับ ข้อมูลแอป แบบนี้อ่าจากนั้นกดเข้าไปครับป้าบเข้าไป พอกดเข้ามานะครับเรามาดูว่าแอปแอปเนี้ยมันอนุญาตให้แอปเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับมือถือเรานะครับดูนะ การอนุญาตของแอปนะครับนี่คือสำคัญเลยนะ ลองกดเข้าไปดู ทีนี้ท่านดูครับว่าแอปนี้มันอนุญาตอะไรบ้างเช่นกล้องถ่ายภาพ แอปนี้มันได้ใช้กล้องถ่ายภาพไหมถ้าไม่จำเป็นเนี่ยปิดลงเลยนะครับ บางทีมันอาจจะตรวจตรวจจับเราอยู่กรณีอาจจะแอบใช้กล้องอะไรประมาณนี้นะกดไม่อนุญาตเลยถ้าไม่จำเป็นต้องใช้กล้องนะ อะไรอีกครับตำแหน่งเราต้องการเปิดตำแหน่งไหมถ้าไม่ต้องการก็ปิดครับสำหรับแอปนี้อ่าไม่จำเป็น ก็เลือกเป็นไม่อนุญาต อ่าแอปอื่นอีกนะครับ ไฟล์และสื่อ ต้องได้ใช้ไหม บางทีเนี่ยเราต้องการเซฟข้อมูลลงเครื่องใช่ไหมบางทีเราอ่ากดค้นหาไปเลยเราต้องการเซฟนั้นเซฟนี้ลงนะครับตอนนี้เราก็อนุญาตไว้นะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับไม่ใช่ว่าเราจะปิดทั้งหมดนะส่วนไมโครโฟนไมโครโฟนได้ใช้ไหม บางทีนี่เราท่องอินเทอร์เน็ตเราต้องการค้นหาแบบเสียงใช่ไหมมันก็จำเป็นต้องใช้ไมค์นะครับ อ่าเราก็ต้องเปิดไมค์ไว้ส่วนรายชื่อติดต่อต้องใช้ไหมถ้าไม่ใช้ก็ปิดลงนะครับนะปิดลงไม่อนุญาต สรุปก็คือตัวไหนไม่จำเป็นปิดลงเลยนะครับ ไฟล์และสื่ออันนี้ก็เก็บไว้อ่าอนุญาตนะครับไม่งั้นเราจะเซฟพวกภาพหรืออะไรต่างๆที่เราต้องการบันทึกลงลงเครื่องเนี่ยไม่ได้ส่วนไมค์ก็เอาไว้ใช้ค้นหานะครับ โอเคอะไรอีกอ่า เช่นอ่าแอป YouTube อ่าสมมุตินะครับแอป YouTube มายกตัวอย่างกดแชร์ครับ ข้อมูลแอป แบบนี้ ดูการอนุญาตของแอปครับทีนี้ป้าบเข้าไปเนี่ยเห็นไหมกล้องถ่ายรูปเราได้ใช้ไหม ถ้าท่านไหนจะถ่ายทอดสดหรือ stream สดก็ต้องก็จะก็จำเป็นนะ นะครับก็ขึ้นอยู่กับเราถ้าไม่จำเป็นเราดูอย่างเดียวก็ปิดลงครับ อ่าแต่ถ้าไหนทำช่อง YouTube เนี่ยต้องการใช้กล้องในการถ่ายทอดสดเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้ก็ต้องเปิดไว้ส่วนตำแหน่งต้องการเปิดไหมถ้าไม่ต้องการก็ปิดลงนะครับ มันขึ้นอยู่กับบริบทของแต่ละคนเนาะ ส่วนโทรศัพท์นะครับ YouTube มันไม่ได้ใช้อยู่แล้วโทรศัพท์นะครับปิดลง อ่า อะไรอีก อ่า ไฟล์และสื่อ อันนี้บางทีถ้าเรา อ่า ถ่ายวิดีโอมาต้องการอัปโหลดลง YouTube เนาะ มันก็ต้องอนุญาตนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถเอาไฟล์หรือลงวิดีโอได้ ลงใน YouTube ได้อะนะครับ ส่วนไมโครโฟน ไมโครโฟนนี่ใช้ในกรณีเราค้นหาคลิป หรือค้นหาอะไรแบบใช้เสียงอ่ะ ก็ต้องอนุญาตนะครับ ถ้าไม่อนุญาตมันก็ใช้งานไม่ได้ ส่วนรายชื่อล่ะ รายชื่อไม่จำเป็นครับ ปิดลงเนี่ย แบบนี้นะครับ ก็เลือกเอานะ แต่ละแอปมันจะมีข้อแตกต่างกันนะครับ มีข้อแตกต่างกันเราก็เลือกใช้ TikTok อ่า ลองดู TikTok ครับ คนใช้เยอะ ข้อมูลแอปนะ ข้อมูลแอป ลองดู แอปอนุญาตเห็นไหมครับ กล้อง กล้องถ่ายภาพก็คือบาง บางทีเราจะถ่าย TikTok เราต้องเปิดใช่ไหมอ่า ส่วนไฟล์และสื่อเราต้องเราบางทีเราถ่ายไว้เราเอาไฟล์ในในมือถือเราอะอัปโหลดลงก็ใช้นะครับ ไมโครโฟนใช้ในการค้นหานะครับ หรือพูดอะไรพวกเนี้ย ส่วนรายชื่อติดต่อล่ะ ไม่ไม่จำเป็นปิดลงครับแบบนี้นะไม่จำเป็นนะครับ โอเค อันนี้คือเทคนิคแนวทางเนาะสำหรับในการปิดการอนุญาตที่ไม่จำเป็นของแอปนะครับ เพื่อป้องกันข้อมูลสูญหายเนาะนะครับ ท่านไหนที่ใช้อยู่ตอนนี้แอปไหนที่ไม่จำเป็นก็ลองไล่ดูนะครับ แต่ละตัวแต่ละตัวเลยนะครับ เช่น Lazada เอาลองดูนะครับ ข้อมูลแอป การอนุญาตนะครับ มันจะมีไมค์ไมค์ใช้ในการค้นหาสินค้าอะไรประมาณนี้ กล้องถ่ายภาพ กล้องถ่ายภาพได้ใช้ไหม Lazada บางทีเราค้นหาสินค้าด้วยรูปภาพใช่ไหม เราก็ถ่ายภาพแล้วค้นหาด้วยรูปภาพเนี่ย บางทีก็ได้ใช้นะ ขึ้นอยู่แต่ละคนนะครับ ส่วนตำแหน่งไม่ใช้ก็ได้นะครับ ปิดลงเนี่ยนะครับ หรือถ้ากล้องไม่ได้ใช้ก็ไม่ต้องไม่ต้องใช้แบบนี้นะครับ ไฟล์และสื่อใช้ไหม ไม่ใช้ก็ปิดลงเนี่ยครับ ไมโครโฟนใช้ไหม ถ้าจะค้นหาสินค้าด้วยเสียงก็ต้องก็จำเป็นต้องได้ใช้เนาะ อ่า ขึ้นอยู่กับแต่ละแต่ละอันนะครับ มันบริบทมันต่างกัน โอเค ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ